เอง คนพ่อท่านเคยตอบเอาไว้ว่า ถ้าคนไหนที่เขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะบกพร่องแล้ว เขาไม่ยอมรับความบกพร่องของเขาเนี่ย เขาจะไปแก้ไขอะไรขึ้นมาได้ และคราวนี้ถ้าสำหรับคนที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรได้นี่มันต้องประกอบไปด้วยอะไรครับพ่อท่านครับขออภัยที่ผมพูดเร็วเกินไปนะครับ
ผู้ที่ไม่เห็นความบกพร่องของตนเองแน่นอน เขาก็รู้สึกว่าเขาเองเขาไม่มีข้อบกพร่อง แล้วก็จะไปแก้ไขทำไมล่ะ เพราะเขาไม่เห็นข้อบกพร่องของตนเองไม่รู้จักข้อบกพร่องของตนเองดีไม่ดี เข้าใจว่าตนเองเนี่ย เต็มเลย ไม่ใช่บกพร่อง รู้ดีรู้ครบรู้เต็มรู้ถูกรู้ยิ่งใหญ่กว่าใครๆซะอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะไปแก้ไขอะไร นะ อย่างอาตมาเนี่ยก็ มันเป็นตัวอย่างของโลกจริงๆเพราะโลกนับถือค่านิยมของ คนอื่นยกให้
ครับ
ไม่ใช่เข้าไปมีปัญญา หรือมีความรู้มีปฏิภาณปัญญารู้เองว่า อ๋อคนนี้มีความรู้ มีปรมัตถธรรมมีโลกุตตรธรรมที่แท้จริง ธรรมดาเขาจะไม่รู้อย่างนั้นได้ง่ายๆนะ เพราะยิ่งทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นความจริงที่พระเจ้าท่านพยากรณ์ไว้แล้ว ในอานิสูตรว่าในอนาคตนั้น ศาสนาพุทธจะเสื่อม เสื่อมจนไม่มีโลกุตระ เหลือโลกุตรธรรมไม่เหลือ ท่านเปรียบเหมือนกลองอนากะ หรือตะโพนอนากะ อย่างที่ได้กล่าวถึงอยู่บ่อยๆมา บ่อยๆหลายทีแล้ว และที่ท่านพยากรณ์เอาไว้นั่นนะก็ เพิ่งจะเริ่มศาสนาอยู่นะยังไม่ได้เสื่อมอะไรในยุคพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ และท่านก็พยากรณ์อันนี้เอาไว้ และคำพยากรณ์นั้นก็คือวาระนี้แหละ วาระนี้แหละ ที่จริงมันเสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่มีผู้รู้ ไม่มีผู้รู้โลกุตระนั้นเข้ามาทักท้วง ไม่มีผู้รู้เข้ามาทักท้วง เขาก็ยิ่งหลงหลง ของเขาอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งมีผู้เข้ามาทักท้วงอย่างยุคนี้ ศาสนาพุทธผ่านไป 2,500 กว่าปีแล้วก็มาถึงความเสื่อมมาเรื่อยๆจนกระทั่งเสื่อมมาถึง 2,500 กว่าปีนี้ เสื่อมมาจนไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆอาตมากล่าวได้ว่าอย่างนั้นไม่เหลือในใครๆอาตมาต้องมาสถาปนาลงไปใหม่ ทีนี้มันก็เป็นสัมภาระวิบากของอาตมาเอง อาตมาก็จะต้องแสดงธรรมเพียวๆเอาโลกุตรธรรมแท้ๆเนี่ย มาแสดงมายืนยันมาอธิบาย มาทำความเข้าใจให้คนรับรู้ได้เพราะงั้นผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อย จึงจะเห็นได้เข้าใจได้ เมื่อสามารถเข้าใจได้ก็มาปฏิบัติตาม ตั้งแต่อาตมาเริ่ม ทำงานศาสนามา ก็เริ่มมีผู้ปฏิบัติตาม ผู้ที่พอรู้ได้มีธุลีในดวงตาน้อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เกิดจนกระทั่ง อาตมา ทำงานศาสนาก่อนที่จะบวช ก่อนพ.ศ. 2513 อาตมาบวช 2513 วันที่ 7 พฤศจิกายน 2513 อาตมาก็ ออกมาจากโลกีปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองอะไรเอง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 มาเอง ดังที่ยืนยันแล้วว่าอาตมาเป็นสยังอภิญญา ไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีลูกศิษย์ลูกหาร่วมสำนัก พอรู้ด้วยตนเองก็มาพูดตรงๆเขาก็จึงหมั่นไส้เขาจึงยิ่ง เป็นการซ้ำเติมให้เขา หมั่นไส้หนักเข้าไปว่า หน่อยมาบอกว่าเป็นผู้รู้ด้วยตัวเอง เป็นพระพุทธเจ้าหรือไง อาตมาก็ไม่เคยประกาศตนเองว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้า ก็บอกเป็นพระโพธิสัตว์ และก็โพธิสัตว์ระดับ7ด้วย นั่นนี่ก็ค่อยๆกระเตื้องกระเตื้องมา50กว่าปีแล้วก็ว่าตอนนี้ขึ้นอาตมาขึ้น สู่88 88บ้างแล้วนะ โพธิสัตว์เข้าไปหา8บ้างแล้วแหละ โอเวอร์แลปเข้าไปหา8แล้ว คนเข้าใจยากนะเข้าใจไม่ได้ง่ายๆถ้าง่ายมันก็ไม่ใช่โลกุตรธรรม นะง่ายก็ไม่ใช่โลกุตรธรรม มันยากจริงๆเพราะงั้นผู้จะรู้ได้จะต้องได้รู้ตามปัญญา8ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ จะต้องได้ยินจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า องค์ใดองค์หนึ่ง หรือแม้ยุคไหนไม่มีพระพุทธเจ้าก็ต้องได้ยินจากสัตบุรุษ หรือสยังอภิญญานี่แหละ หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องได้ยินจาก ผู้อยู่ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิจริง ต้องได้ยินว่าอ๋อโลกุตระเป็นเช่นนี้ ทีนี้ผู้ได้ยินแล้ว มีปฏิภาณได้ยินได้ฟังปั๊บจับติดเลยว่าโอ้ ความรู้นี้นี่สุดยอดนะเนี่ย โลกุตรธรรมนะ จะยังไม่รู้ภาษาว่าโลกุตระ ก็แล้วแต่จะไม่เป็นไร แต่รู้ว่า เอ้ยอันนี้มันใหม่นะมันแปลกนะ แล้วก็ใหม่ๆแปลกๆที่ น่าทึ่งนะไม่ใช่ว่าแปลกๆที่ พิลึกพิเรน พิสดารไม่เข้าเรื่องเข้าราววิถานไปประหลาดประหลาดไม่ใช่ แต่มันแปลกที่โอ้โหมันมีความลึกซึ้งมันมี อะไรที่ผู้มีปฏิภาณของตนเองชัดเจนเนี่ย จะรู้ได้เลย โอ้นี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเนื้อธรรมดาแน่นอน ก็จะติดตามฟัง ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกให้บริบูรณ์ พระพุทธเจ้าจึงสำทับว่าต้องคบหา สัตบุรุษให้บริบูรณ์ ฟังสัทธรรม จากสัตบุรุษนั่นแหละให้บริบูรณ์หรือพระพุทธเจ้าก็ใช่ ต้องคบหาพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่าท่านเป็นมิตรดีสหายดีของท่าน ของทุกคน ต้องฟังต้องติดตามฟังเข้าไปซักถามนั่นนั่นนี่นี่อีกในปัญญาข้อที่สอง ฟังอีกจนกว่าจะเข้าใจว่าโอ้ ลึกซึ้งอย่างนี้เอง จึงจะรู้ความสงบสองประการ จึงจะรู้ความสงบสองประการโอ้โห ความสงบที่แท้จริงสองประการ หนึ่งมันเป็นโลกุตระสองเป็นโลกียะ มันเป็นเช่นนี้เอง หรือมันไม่ใช่ว่าอ๋อ จะบอกว่าใช่ก็ได้ คือความสงบมีสองประการคือ สงบ อย่างโลกียะเขาสงบอย่างผู้คนทั้งหลายรู้กันทั่วเลยนะ สงบ เขาก็ถือว่าเป็นความสงบสงบสองอย่างเหมือนกัน สงบที่คนทั่วไปรู้ก็คือหนึ่งสงบประเภทที่เรียกว่า ไม่มีฌาน ไม่ได้มีการกดข่มจิตไว้ ส่วนสงบอีกอย่างหนึ่งคือการสะกดจิตไว้นี่เป็นของโลกียะ ก็ทำกันอยู่ทั่วโลก เทวนิยมก็สะกดจิตไว้ก็สงบ ผู้ที่ไม่ได้ฝึกก็ไม่สงบ นะ นั่นโลกียะเขาก็ว่ามีความสงบสองอย่าง ฝึกแล้วก็สงบ นั่งสะกดจิตหลับตาฝึกฝน หรือแม้แต่ลืมตาก็ทำความสงบสมถะลืมตาก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สงบสองอย่างคือหนึ่งโลกุตระ อีกอย่างหนึ่งโลกียะ อย่างต่างกันแน่นอน นะ สงบอย่างโลกุตระนั้น ซับซ้อน เพราะความสงบของอย่างโลกุตระ ไม่ลงหลับตาเลย ตื่นเต็มซะด้วยซ้ำแล้วไม่ได้หยุดได้นิ่งอยู่เฉยด้วย คล่องแคล่วว่องไวทั้งสภาพข้างนอกนัจจคีตวาทิตะ ท่าทีลีลาสุ้มเสียงสำเนียงคำพูดอะไรต่ออะไรโอ้โห แคล่วคล่องดัง ปราดเปรียว พูดได้ชัดเจน สาธยายเต็มที่ แต่สงบ เพราะคำว่าสงบนั้นหมายถึงกิเลสมันสงบกิเลสมันหยุดทำการ กิเลสมันไม่มีในจิต สงบเพราะจิตไม่มีตัวกวน จิตไม่มีกิเลสเข้ามากวนเลย เริ่มต้นตั้งแต่มันลดลงลดลงก็ สงบลงไปเรื่อยๆจนมันหมดมันดับกิเลสตายหมด สงบสนิท ยิ่งสงบยิ่งตื่น ยิ่งสงบยิ่งรู้ทั่ว เป็นโลกวิทู เป็นโลกุตรจิต จิตยิ่งโอ้โหเยี่ยมยอด นะ เพราะงั้นการสงบ คำเดียวเนี่ย ความสงบคำเดียวเนี่ย จึงไม่ใช่เรื่อง ธรรมดาสามัญ ทั่วโลก ผู้สามารถแยกความสงบ ที่เป็นโลกุตระ ได้ นั่นแหละคือผู้มีปัญญา เป็นปัญญา ข้อที่สาม แยกได้เป็นปัญญาข้อที่สาม เพราะฉะนั้นเมื่อชัดเจน ศรัทธาเรื่อมใส มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เลื่อมใสอย่างแรงกล้า ก็จะเริ่มปฏิบัติตาม เพราะการปฏิบัติตามของพระเจ้าก็คือเริ่มจากศีล เป็นปัญญาข้อที่สี่ ปัญญาข้อที่สี่ เริ่มจากศีล เป็นจรณะ15วิชา8หรือไตรสิกขา เรียกสรุปก็เรียกว่าไตรสิกขา แต่เดี๋ยวนี้ก็เอาไตรสิกขาไปตีกินหมดแล้วขยายความเป็นจรณะ15วิชา8ค่อยชั่วเพราะว่าเขาเองเขา พอเจอเข้า ละเอียดขึ้นมาหน่อย ถึงจรณะ15วิชา8มีศีลแล้วก็มีอปนกปฏิปทาเป็นตัวภาคปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วก็ค่อยเกิดผลศรัทธา สัทธรรม 7และฌานขึ้นไปตามลำดับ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 แล้วก็มีปัญญาเป็นยาดำ ปัญญาก็สอนเนียนแทรกให้ เป็นตัวรู้ เข้าไปตลอดเวลา ไม่ได้แยกจากกันเลยมีปัญญาเข้าไปช่วยรู้เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะปฏิบัติได้มีศีลปฏิบัติมีมรรคมีผลมีมรรคมีผลก็เป็นพหูสูต เป็นปัญญาข้อที่ห้า เป็นพหูสูต เป็นผู้รู้ยิ่ง เข้าไปแปลพหูสูตรว่าเป็นผู้รู้มาก พยัญชนะ นะพหุว่ามาก สูตรแปลว่ารู้ รู้มากและรู้มากก็เลยรู้แต่ตรรกะรู้แต่ บัญญัติ รู้แต่ความรู้ ไม่ยังให้เข้าสภาวะ อันนั้นก็ผิด แต่พหูสูตรของพระเจ้านั้นรู้สัจธรรม หรืออีกคำหนึ่งเรียกว่าพาหุสัจจะ เป็นความจริงที่มากหลาย นี่ก็อธิบายต่างกัน ท่านมหาประยุทธ์หรือท่านสมเด็จพุทธโฆษาจารย์นี่แหละ อาตมาอธิบายท่านก็แย้งไปตามความเห็นของท่าน อาตมาก็ว่าไปตามของอาตมาแต่ก่อนก็ไม่ได้อธิบาย อย่างวิจิตรพิสดารเหมือนอย่างทุกวันนี้ ตัวนี้อธิบายละเอียดละออวิจิตรพิสดาร เมื่อยิ่งผู้ใดสามารถทำให้เกิดพหุสูตรได้จริง ก็ยิ่งมีวิริยารัมภะ เป็นปัญญาข้อที่ห้า ไม่ใช่ใช่ไหม3 4 5ใช่ 4ศีล5พหุสูตร6สิ6วิริยารัมภะ ยิ่งภาคยิ่งเพียร เห็นความเจริญ งอกงามไพบูลย์ ยิ่งมีความเจริญความงอกงามความไพบูลย์ของปัญญา ยิ่งขึ้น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  นี่เป็นความเห็นที่จริงเป็นความรู้ที่จริงเป็นสัจจะที่จริง ที่เกิดถ้าทำถูกเหตุถูกปัจจัยแล้วผลต้องเกิดดังที่ว่านี้ นะ ผลต้องเกิดอย่างนี้ จนกระทั่งเต็ม นะอย่างน้อยเป็นอรหันต์ ก็เป็นปัญญาข้อที่6เฮ้ย ข้อที่7วิริยานัมปะขอโทษ
ครับ
ฮะ ใช่วิริยานัมปะข้อที่6เป็นข้อที่7นะเป็นความรู้ที่เต็มอรหัตผล อย่างน้อยเป็นอรหันต์ ประมาณหนึ่ง เป็นอรหันต์ระดับ4สมบูรณ์แบบอรหันต์ระดับ4เป็นรอบของความบริบูรณ์ในความเป็นใบไม้กำมือเดียว ที่พระเจ้าสมณโคดมตรัส ว่าท่านสอนแต่ใบไม้กำมือเดียวคือสอนแต่อรหันต์ท่านไม่ได้สอนโพธิสัตว์ นี่แหละนี่เถรวาทเนี่ย หรือในพระไตรปิฎกเล่มสยามรัฐเนี่ย ไม่ได้สอนโพธิสัตว์หรอกสอนแต่เรื่องของอรหันต์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์เท่านั้น อรหันต์นี่คือเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ก็ตรัสไว้ชัดเจนอย่างนี้แหละแต่เขาไม่เข้าใจกันอ่านและก็ไม่แตกฉาน ส่วนอาตมานะผ่านอรหันต์ผ่าน อรหันต์โสดาอรหันต์สกิทาอรหันต์อนาคาอรหันต์อรหันต์ ระดับ4ผ่านอรหันต์ระดับ5อนุโพธิสัตว์ ผ่านอรหันต์ระดับ6อนิยตโพธิสัตว์ จนมาเป็นอรหันต์ระดับที่7ก็ยืนยันไล่ฟังตามพยัญชนะพวกนี้ซึ่ง เถรวาทหรือสยามรัฐ ในพระไตรปิฎกของพระมหากัสสปะไม่มี ไม่ได้บันทึกไว้เพราะว่าท่านเองท่านเป็น แค่ ใบไม้กับมือเดียว ท่านก็ได้แค่นั้น โพธิสัตวภูมิท่านไม่รู้ มหายานก็มีจนเกินมหายานมีจนเกินอาตมาก็ไม่ได้ไป มาชาตินี้ก็ไม่ได้ไปเอาพระไตรปิฎกมหายานมา อ้างอิงยืนยันมากมายเพื่อที่จะขยายนัก ก็ขยายแต่แค่ธรรมดาไม่ต้องถึงขั้นไปเอาตำราของมหายานอันอื่นๆเข้ามาก็ อาตมาก็ว่าเหลือแหล่แล้ว นะก็อธิบายอยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่จบไม่หมดหรอกก็ว่ากันไป นะ จนกระทั่งถึงปัญญาข้อที่8รู้ครบถ้วนเลยการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป ของทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณ ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความดับไปแล้วก็ปฏิบัติได้ครบ บริบูรณ์ถ้วนรอบอย่างชัดเจนกระจับกระจ่างเป็น ที่จริงก็ต้องถือว่าอุปโตภาควิมุตติ นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญญาวิมุตติ นะ ซึ่งผู้ที่เป็นปัญญาวิมุตติก็จะต้องเหลือภพเหลือชาติ เหลือภพเหลือชาติเป็นสุทธาวาส อีกห้า ภพห้าชาตินี้เป็นต้น เอาละ จะไม่ขอขยายความใน สุทธาวาสห้าระดับห้าอย่าง มันจะมากเกินไปก็ขอพักไว้ก่อนก็แล้วกัน นะ อาตมาเองอาตมา จริงๆแล้วเนี่ย อาตมา เกิดมาชาตินี้ตอนแรกๆก็ไม่รู้ตัวละเอียดละอออะไรมากมายหรอก ก็ค่อยรู้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็รู้แต่ว่าเป็นโพธิสัตว์ แล้วก็มาทำงานมาเนี่ยจนกระทั่งฟื้น สัญญาเก่าภพเก่าความรู้เก่า สัมภาระวิบากเก่าก็จึงเอามาสาธยายเอามา พูดนี่ซึ่งสิ่งที่สาธยายที่อาตมาพูดแล้ว มันไม่มีใครมี เพราะยังไม่มีโพธิสัตว์ โดยเฉพาะโพธิสัตว์ระดับ7ยังไม่มี นะก็โดยยังไม่มีใครที่จะมี ผู้มาอธิบายขยายความเท่านั้น อย่างดีก็มีโพธิสัตว์ระดับ6อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ซึ่งก็ ท่านก็ทรงงานของท่านไป โพธิสัตว์ระดับ6ท่านก็ทรงงานของท่านตามสัมภาระวิบากของท่านเหมือนกัน จนเสร็จแล้วก็มีผล นะเป็นการสร้างรูปให้อาตมาได้ เข้าไปแต่อาตมาก็เป็นอัปภะอภัพพะอภัพอภัพอภัพ อภัพพมะอภัพพะบุคคล เป็นบุคคลอาภัพ ชาติเนี่ย ซึ่งภาษาไทยเนี่ยเข้าใจคำว่าอาภัพเนี่ยเข้าใจ เป็นอภัพพะบุคคล คือเป็นบุคคลที่ คน เป็นคนที่ตกต่ำอ่ะ มีคนที่คนไม่ค่อยยอมรับนับถือได้ง่ายๆเป็นคนอาภัพ นะ เป็นม้ากลางตลาด นะต้องคอยหลบปังตอต้องหลบน้ำร้อนต้องหลบ แรงถีบของเจ้าของร้านนั้นร้านนี้ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้น นะ เพราะเกิดมาชาตินี้อาตมาที่เป็นเช่นนั้น ไม่มีอลังการไม่มีความรู้ไม่มีอะไรยอมรับไม่มีสำนักไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรเนี่ย มีแต่ตัวล่อนจ้อนไม่มีอลังการอะไรไม่มีนักธรรมตรีก็ไม่มีสอบได้นักธรรมตรี สอบได้ปริญญาหนึ่งปริญญาสองปริญญาสามไม่มีทั้งนั้น แม้แต่ความรู้ทางโลกปริญญาตรีก็ไม่ได้กับเขา ได้แค่ปวส.ยังดีนะได้ปวส.ไม่ใช่ได้แค่ปวช.นี่ได้ปวส.ก็
ผมก็ได้แค่ปวชครับพ่อท่าน
อ๋อนะไม่มีปัญหาหรอก ความรู้ทางธรรมนี่มันไม่ใช่เทียบกับทางโลก เพราะฉะนั้นอาตมาจึงยืนยันจำเป็นที่จะต้อง สาธยาย ให้ผู้ที่มีปฏิภาณปัญญามีบารมีรับ ฟังรับรู้แล้วมาเอา มาปฏิบัติตามจนมีมรรคมีผลขึ้นมานะมีมรรคมีผลขึ้นมานะ แล้วก็สามารถเกิด มนุษยชาติ จับกลุ่มกันเป็นชุมชน สังคมขึ้นมา เป็นสังคมสาราณียธรรมหก เขายืนยันก็พิสูจน์ กับชาวโลกเขายืนยัน นี่ตั้งแต่เรียนอยู่เพาะช่างในพวกนี้ เพื่อนร่วมรุ่นเพาะช่างปวชด้วยเราอาตมาเรียนวิจิตรศิลป์ไม่ได้เรียนปวชไม่ได้เรียนปวส ไม่ได้เรียนปม นู่นอาตมาอยู่หลังสุดนะ อาตมาว่าอาตมายิ้มเท่กับใครอยู่นะ <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองอยู่ ก็เอาละอันนั้นก็คือสิ่งที่ผ่านมา แต่ธรรมะนี่สิมันเป็นของตัวของตนเองแท้ๆซึ่งอาตมาก็ขอยืนยันว่ามันเป็นโลกุตตรธรรม